ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และผู้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ทุกท่านค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองมหาสารคาม ขอรายงานผลดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 ดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ดังนี้ จัดนิทรรศการวันนวมินทรมหาราช กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านภาพปริศนา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านหนังสือเล่มโปรด กิจกรรมชุมชนรักการอ่าน และกิจกรรมกระเป๋าหนังสือส่งเสริมการอ่านตามโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและฝึกทักษะการเรียนรู้สำหรับผู้สูงวัยในชุมชน ณ พื้นที่ตำบลโคกก่อ พื้นที่ตำบลแวงน่าง พื้นที่ตำบลหนองโน และพื้นที่ตำบลท่าสองคอน กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กศน.ตำบลทั้ง 14 แห่ง ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 บุคลากรสกร.อำเภอเมืองมหาสารคาม ปฏิบัติหน้าที่กรรมการดำเนินการทดสอบ N-net ด้วยระบบ e-exam งานตามนโยบายและงานเร่งด่วน บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อการจัดทำการควบคุมภายใน ประจำปีงบประมาณ 2567 บุคลากรเข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณ 2565 บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 บุคลากรเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ สกร.จังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2567 บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานไตรมาส 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ บรรณาธิการ การตรวจสอบและพัฒนาเอกสารวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษาสกร ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และสกรอำเภอเมืองมหาสารคาม ได้รับรางวัล องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอเมืองมหาสารคาม ระดับดีเยี่ยม สกรอำเภอเมืองมหาสารคาม ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปี 2566 ระดับทองค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองมหาสารคาม ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 ขอขอบพระคุณค่ะ